เมื่อวานนะคะมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะ ตั้งใจไปเดินสยามกันนะคะ เราก็ขับรถกันไปจอดที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ยอมเสียค่าจอดรถนะ แล้วก็เดินทางเชื่อมต่อจากห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เข้าตัวสยามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศระหว่างเดินนะคะ ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วนะคะ แต่ก็ยังสวมแมสกันนะคะ พอลงจากบันได เอ่อ ตรงสถานีรถไฟฟ้านะคะ เราก็จะเจอนี่เลย เป็นร้านทาโกยากิที่ชอบทานนะคะ พอดีว่า เอ่อ แฟนเคยมาเที่ยวแล้วก็ซื้อไปฝาก วันนี้ได้เห็นร้านจริงค่ะ เรามาเอง แล้วก็มาเดินเที่ยวโซนสยามนะคะ วันนี้พบว่าคึกคักมากค่ะ จากที่เคยมาแล้วแบบโล่งๆเนาะ เพราะยุคโควิดเนาะ วันนี้กลับมาคึกคักอีกแล้วค่ะ มีเต็นท์ มีลานกลางแล้วค่ะ ของขายตึมเลย นี่ค่ะภาพบรรยากาศ อ่า เราก็ไม่ได้ขายอะไรมากนะคะ เราก็ตั้งใจที่จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าไปในซอยนิดนึงนะคะ จะไปเจอชานมอะค่ะ นี่ติดใจตอนที่เขาซื้อมาฝากตอนนั้นนะคะ อร่อยมาก เราก็สั่งเลยค่ะ เป็นชานมนะคะ เป็นนมบาชูก้าค่ะ หวานเอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ
เอานม brown sugar ค่ะ นม brown sugar หวานน้อยค่ะ ห้าสิบ
ได้มีโอกาสมาเห็นร้านเองนะคะ รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนก็ง่ายๆนะคะ เดินเข้าลงจากบันไดตรง บี ที เอส ปุ๊บ เดินตรงเข้ามาตรงลานกลางที่เขาจัดงานนะคะ สยามเลี้ยวซ้ายก็เจอ ก็เจอเลย นี่ค่ะ ระหว่างรอนะคะ ก็ถ่ายเล่นๆ นี่ค่ะบรรยากาศ คนพอมีนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ เราก็รอชากัน นี่ค่ะ แล้วก็ได้แล้วค่ะ เป็นบาชูก้านมนะคะ นมบาชูก้า หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เห็นจัดโปรอยู่เยอะแยะเลยนะคะ แต่เราตอนเราไม่ ไม่กินกาแฟเนาะ เราก็จะเป็นตัวบาชูก้า ตัวนมตัวนี้ อร่อยมากค่ะทุกคน ชื่นใจเลยบอกเลย